สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มกล่อง Murad กันนะครับ 30 คูปองนะครับผมนะ แล้วก็ จะได้เช่าหรือได้ถาวรหรือได้ skin นะครับ ก็ติดตามดูได้เลยครับ ผมจะสุ่ม2กล่องนะครับผม เอาละครับ 3 2 1 ป้าบเขาให้ เปิดครับผม หลับตาครับ ขอให้ได้ครับผม พ่อมึงตายครับผม นะครับ กาลิน่าหัวควยนะครับผม ฮะแล้วก็ เติมมาเติมแล้ว มันทำอะไรไม่ได้นะ60คูปองอะ เอาใจปั้มหน่อย เฮ้ย มาเสือไม่พออ่ะ อีกของหนึ่งครับผม 3 2 1 เปิดครับ โอ้โห skin มาหาพ่อเหรอ ตายตายตาย หมดนะครับชีวิตผม หมดนะครับเปิดเล่นเลย ไม่หวังอะไรละเขาเนี่ย
นินจาไฟชื่ออะไร
ไหนอะ นะครับ บงครับผม บงครับได้แค่2 skin นะครับ เอ้ย ของชิ้นส่วน skin นะครับ ชิ้นส่วน skin กับฮีโร่ นะครับผมไม่รู้จะมากันไหมครับ ฝากถ้า GM ดูคลิปนี้หรืออะไรครับผม ฝากบอกมันด้วยครับพ่อมึงตายครับผม นะ ผมไม่ว่าครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย อ่ะผมอย่างเช่น บางคนเนี่ยที่เขาไม่มีเงินแต่เขาอยากได้เนี่ย เขาเลยมาเติมซื้อเขาแค่ได้ครับ ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับเศร้าเลยกู